ไม่ได้เล่นนาน ฮะ หุ่น เอ้าไม่ใช่หุ่น นี่มันคนนี่นะ นี่มันคนนี่นะ มาครับ skin Joker เนี่ยผมคิดว่าสวยนะทุกคน ทุกคนให้กี่คะแนนอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่า skin มันสวยครับ แต่ถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะครับ จะรู้ว่าผมไม่ได้ต้องการ skin นี้และใน ID นี้ด้วย ควรที่จะไปเปิดใน ID Hunter แล้วได้ ไม่ควรมาอยู่ใน ID เซอร์เข้าใจไหมทีมงาน คือผมยังเซ็งเลยอะเซ็งยังไม่หายเลยตอนนี้ก็ยังเซ็งอยู่นะทุกคน แต่โดยรวมครับผมโอเคนะกับ skin นี้คือมันสวยอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมครับเนี่ยไฟเหมือนมีแบบลาวาไหลออกมาตรงหัวใจหัวใจของฉันไม่มี มีแค่ลาวาแล้วก็ตาเนี่ยครับ มันเหมือนเป็นเครื่องจักรครับ มันไม่เหมือนเป็น คนนะ มันเหมือนเป็นเครื่องจักร เห็นไหมครับ มีหนามๆแหลมๆด้วยนะ แล้วก็ผมก็ใส่มากับประดับชิ้นนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าประดับไอ้ที่มีรูปหนามอ่ะ น่าจะเข้ามากกว่าครับ และก็ เห็นไหมครับข้างหลังเนี่ยเหมือนมีแบบเป็นหมุดเป็นหมุดเป็นหมุดด้วยนะ ข้างหลังหัวเนี่ยครับเหมือนมีเป็นวาล์วน้ำวาล์วแบบวาล์วเปิดอะ นั่นแหละทุกคน แล้วก็ผมขอนอกเรื่องนะครับ ผมอยากจะถามคนดูว่า ตอนเนี้ยผมกำลังเล่น เกมอื่นนั่นแหละอะผมอยากผมรู้แหละว่าทุกคนอะบางคนก็แบบอยากดูเกมอื่นนะเคยมีคนมาเม้นแบบพี่เจี๊ยบเล่นเกมอื่นเดี๋ยวจะเล่นแต่เกมไอเล่นไปถึงไหนเนี่ย เข้าใจครับเข้าใจครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะ ไม่ว่าจะเป็นสแลมดังอะที่เขาฮิตๆกันตอนนี้ใช่ไหม LOL อะไรอีกDead by อะไรอีกสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ Free Fire PUBG อะไรก็ คอมเมนต์ได้ครับ ถ้าแบบอันไหนมีแบบคนสนใจเยอะๆ หมายถึงว่าทุกคนที่ดูอยู่เนี่ย แบบกดไลค์คอมเมนต์นั้นเยอะๆอ่ะผมก็จะ เดี๋ยวจะไปเสาะแสวงหามา <laughs> แต่จริงๆไม่ต้องเสาะแสวงหาก็ได้นะ หลายเกมที่ผมพูดมาเนี่ย ผมก็เคยไปไต่ rank นะครับ ผมก็เคยเล่นอยู่นะ ความฮิตก็ drop ไปตามความเก่ง นี่เป็นไงล่ะ ยังไง พังไม้ โอ้โห กดนาฬิกาเลยเหรอ <laughs> กดนาฬิกาเลยเหรอ โอ้โห ยังไง อย่าลืมนะครับว่า Joker นี่สามารถไถได้นะ แล้วผมจะไถให้ดูนะครับว่าไถยังไงไถยังไงเหรอ ไถแบบนี้เอา
Yo, what the fuck?
นี่ไงล่ะ เขาไถแบบนี้ โอ้โห ผมเจอกิฟฟินด้วยนะ เนี่ย แต่ผมอยากเปิดได้ ID Hunter อะ ID เซอร์มันแรงไม่สูงมาก มันเล่นไม่มัน มันไม่ตึงอะมันไม่ตึงทุกคน โอ้แสบตา แสบตา แสบตา อ้าว อ้าว อะไรยังไงล่ะครับ มันต้องทันดิโอ้โหทำไมมันไม่ทันน่ะ ผมบอกเลยครับว่า forward ไม่เหลือแน่นอน forward ปกตินะครับตอนวางได้เนี่ย Joker เขาจะ นี่นะครับใช้2หัวนะก็คือหัวฮิวช้านะ เวลาตีล้มเนี่ยครับก็จะลำบากเนาะ ต้องเบิ้ลให้ได้นะครับอ่ะฮะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอ๋อ นี่ไงล่ะต้องตีให้ล้มทุกคนต้องตีให้ล้มสำคัญคือต้องตีให้ล้มต้องตีให้ล้มเห็นไหมครับแล้วเขาก็จะลุกช้านั่นเองนะแล้วแบบช้ามากๆด้วยนะ <laughs> เอ้า ไม่โดน ยังซิงเลย จะไปไหน forward จะไปไหนจะหนีพี่ไปไหนตามไปโอ้โห สวน ตามอ่ะบอกเลย forward เขารักบี้อยู่ครับไม่เป็นไรเนาะ โอ้โหโดนหลอกแบบนิดๆหน่อยๆโดนหลอกนิดๆหน่อยๆอะครับน้องๆมันเป็นเทคนิค มันก็เป็นเทคนิคน้อยๆครับ เหมือนว่าจะมีใครมาช่วยครับแพทริเซียหรือเปล่านะ เห็นไหมครับเขาไม่ได้ปั่นนะเขามัวแต่ไปฮิวกันอยู่ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตีเลยครับ เบิ้ลน้ำหอมทุกคนน้ำหอมต้องเอาให้ล้ม ลูกช้าครับ ตัดไปหนึ่งลาย แล้วคราวนี้ก็ตามเก็บ forward ครับเก็บงานเนาะ Joker skin นี้สวยครับผมแบบแต่มันไม่ควรจะมาได้ ID เสือ มีใครปั่นอยู่แถวนี้เหรอ ทำไมผมรู้สึกว่ามันพังไม้ช้าผมเอาพังไม้ไวมาอยู่นะทำไมอ่ะ ก็ไม่เข้าใจอะครับ อู้เรียบร้อยไม่เหลือ มีคนปั่นอยู่ตรงนี้นะ โอ้โห ดีดีดี ต้นเรือ แพทริเซียจำทางไว้แพทริเซียเป็นตัวที่ Joker แพ้ทางมากๆนะครับผมบอกเลยนะ คือแบบ ยิ้มอ่ะแพทริเซียเจอ Joker นี่คือแบบยิ้มอ่ะ โอ้โหรอยเท้าอยู่ตรงไหน จะวนก็ได้จะวนก็ได้ จริงๆเราไม่ควรพุ่งเลยเอ้า ได้เหรอ เรียบร้อยครับกดสตันช้าไม่รอดหรอก มาครับแล้วเหมือนเดิมนะครับผมจะเอา no perk ไปนะเพราะว่า ผมเปิดได้ ID เซอร์ครับไม่อยากรังแกแบบเด็กๆเนาะไม่อยากรังแกเด็กๆโดนรถไฟชนอ๋อไม่หรอก อุ้ยเขาหลบดีนะเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดา เปิดวาร์ปสิ ยังไง จริงๆต้องบิงเก็บนะครับถ้าอยากเอาชัวร์นะ ผมว่าผมน่าจะต้องได้บลิงแล้วแหละ โอ้โหถือว่าเล่นดีนะเนี่ยเล่นดีนะเนี่ย จริงๆเราต้องขันหัวจรวดนะน่าจะจบแล้วอะ เนี่ย แต่ผมไม่อยากทำอย่างนี้เท่าไหร่เพราะว่า <laughs> แรงไม่สูง โอเค ยังไงก็ต้องตีครับ อ้าว ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ อย่างนี้นี่คือเกมจบแล้วนะจบละ จบแค่นี้จบละ จบละ ก็จบแล้วครับน้องๆจบแล้วครับแค่นี้ก็ หมดแล้วครับ มันสั้นเกินไปหรือเปล่าเนี่ย อู้หู ทำดีทำดีทำดี นี่คือเขาถ่วงเวลานะครับ ก็ทำดีอยู่นะ โซนเครื่องครับอ๋อนักเต้นครับปางกล่องเนาะจริงๆใช้บลิงเดินไปตบก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไรครับนี่ไงล่ะ <laughs> อยากโดนเบิ้ลอย่างงั้นเหรอปฏิเสธเหรอ ไอเทมแบบที่มันมีหนามด้วยกันน่ะ มาครับทุกคนมา เซตแห้งไวในตำนานมันยังจะใช้ได้อยู่แล้วผมไม่ได้แนะนำให้ใครเล่นตามนะครับแต่ว่าเซตนี้เคยมีคนเล่นจริงๆนะสมัย Joker แบบฮิตๆนะครับแต่ตอนนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า Joker ก็ แทบจะไม่ไหวแล้วเนาะกดเลข2สิโอ้โห1 2 3 2 2 1 2 3 2โอ้โห หูขึ้นเหรอ มีคนอยู่แถวนี้เหรอ ฮันแน่ โอ้ย โอ้โห Joker Joker ลูก <laughs> Joker ไม่ได้เล่นนานขนาดนั้นเลยเหรอ แพทริเซียครับผมไม่แนะนำให้ใครเล่น Joker แล้วไปไล่แพทริเซียนะคือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ แย่มากครับใช้คำนี้ใช้คำว่าแย่แย่มากครับ แต่บลิงมาแล้วครับไม่ต้องห่วงนะยังไงก็น่าจะได้แหละ อยู่ปลดล็อกแล้วด้วย โอเคฟังไหม เห็นไหมทุกคน ชิวๆมีเครื่องอยู่ตรงนี้ด้วย สวยงามตามท้องเรื่อง ก็มาดิครับ ผมอยากได้ฮิวช้าไม่มีเลยเหรอฮิวช้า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  กูดาวไวมาก โอ้สามขั้นเลยเหรอนี่3ขั้นแล้วเหรอ ไวจังอ่ะ เฮ้ยเมอร์เซนตามบล็อกอย่างนี้ได้เหรอ ผมจะตามเบิ้ลเมอร์เซนนะทุกคนเอาจริงๆไหม ตอนนี้มีฮิวช้าซิ เมอร์เซนไม่ควรบล็อกนะครับเมอร์เซนไม่ควรบล็อกนะ ใช่แพทริเซียมันต้องเล่นอย่างนี้ประมาณนี้ อู้ถือว่าดีนะเนี่ย โอ้ไม่ทันเฉยเลยไม่ทันได้ไง เอาระยะทางครับเอาระยะทางก่อน โอเคทันพอดี ถึงพอดีผมคิดว่าผมจะไม่ถึงแล้วนะมีตรงนี้คนหนึ่ง โอ้โหสเต็ปการหลบผม มันแย่มากอะ ไม่ได้เล่นนาน ฮะ หุ่นเอ้าไม่ใช่หุ่น นี่มันคนนี่นะ นี่มันคนนี่นะ เอาหลงโอ้โห โอ้ดีนะกลับทัน จะหายตัวแล้วเข้ามาช่วยอย่างนั้นเหรอคิดว่าทันเหรอฮะ คิดว่าทันเหรอ ไม่ได้เห็นไหมเลยเฟส พอเลยเฟสปุ๊บผมก็ตามออกไป ตึงหนึ่ง นี่ไงล่ะ <laughs> มันอยู่ในการคำนวณของฉันแล้วโอ้ อย่าดีกว่านะ ไม่สิเราจะเล่นสายแห้งไวนี่ เราเล่นสายแห้งไวเราก็ต้องปล่อยแห้งดิโอ้โห ลืมไปเลย อันนี้ไม่ใช่สายแห้งไวที่แท้จริงนะครับสายแห้งไวที่แท้จริงเขาไม่ทำอย่างนี้นะ ผมว่าเราปล่อยแห้งไม่ได้ <laughs> ผมว่าเราปล่อยแห้งไม่ได้แล้วเราต้องจับนั่งแล้วทุกคน เห็นเครื่องตรงนั้นไหมสั่นอย่างแรงเลย เพื่อความไวในการเดิน <laughs> ไม่ควรทำอย่างนี้ ไม่ควรทำอย่างนี้ผมไม่แนะนำให้ใครทำตาม เพื่อความไวในการเดิน อันนี้คือ Content เฉยๆนะครับ เกินไป ร้อยครับ ไอเทมชิ้นนี้มันทำอะไรได้เนี่ยและถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับเราไปอย่าลืมต้องชัดขนาดนี้แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทั้งหมดด้วยนะครับผมว่าผมต้องมีคลิปสำหรับพิเศษพิเศษให้สมาชิกแล้วแหละไม่งั้นก็ live stream นะครับเดี๋ยวผมจะชวนมาเล่นด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆก็ตามนะครับฉะนั้นทักเข้ามาในเพจบ้างก็ได้ครับโอ้โหสมาชิกไม่มีใครทักมาเลย